สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ fc ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ รีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าตื่นสายตอนนี้คือหกโมงกว่าแล้วนะคะ ซึ่ง เอ่อในวันนี้นะคะน้องคำพูจะพาทุกคนไปทำบุญที่วัดนะคะ เป็นศีลบัวหลวงเจ้านางนะคะ เจ้านางเลี้ยงบัวหลวงนะคะ เขาเอา เพิงภาษาขืนจะเรียกเพิงนะคะ ภาษาไทยจะเรียกฟาง เอาฟางมาปั้นเป็นรูปบัวและเจ้านางเลี้ยงวัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำพิธีต่างๆนะคะ เขาสวดตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วนะคะ เออแล้วก็ หนุ่มสาววันปกใหม่ก็คือรวมกัน เออ รวมกัน ตาลตาล เลี้ยง เลี้ยงข้าวถวายพระเนียนแล้วก็ผู้ที่ไปประจำประจำศีลปฏิบัติธรรมที่วัดนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะเรียก ไอ้นนท์ไม่รู้ว่าไปหรือยังค่ะ ไปแล้ว นี่คือฟ้าหลังฝน บรรยากาศคือชุ่มชื้นสดชื่นมากนะคะแดดยังไม่ออกค่ะ ตอนนี้คือหกโมงยังไม่ครึ่งนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะศีลบัวหลวงก็จะคล้ายๆประเพณีตอนเข้าพรรษานะคะ แต่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ดูหมอก แล้วก็ มีพี่ FC จากประเทศไทยนะคะได้รวมเงินมาทำบุญจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อไปเรียกพ่อความนอนนะเออเขาไม่รู้ว่าไปหรือยังนะคะ สปอกมา อ๋อ เปิดมาขายจริงเหรอวะ คำนอนมาเมื่อละ อ๋อ เออ เฮ้ย เพชร ขึ้นมาเด้อ เมื่อละ เฮ้ยแหละลงมาช่างว่าจะมากันเลย
หนูห้าร้อยเหรียญลังมาจัง
อยากขึ้นไปทางกับมอยแห้งอะ ไปนำหน้าบ่ ไปตามไปเอานายมา เป็นผู้นำที่ดีเหรอ สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
เออ อันนี้คือเรือนใกล้จะถึงวัดแล้ว
ดึงดัน
เหนื่อยเหนื่อยฮะ
พอเดินเด่นบันเทน
วานไอ้พอง ไอ้พองเมื่อลา
อีพองเอ้พอง
น่าจะไปแล้ว
ไอ้
บ๊ายบาย
บาย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ กำลังจะไปต่างวัดค่ะ อันนี้จะเป็นศีลพิเศษหน่อยถ้าเป็นศีลบัวหลวงและเจ้านางนะคะ อันนี้คือจะเป็นวงที่จะลอง ชาวบ้านจะเอามีของที่มีมาลองนะคะ ส่วนทรายอันนี้คือ เอามามวนทำพิธีแล้วก็เอาไปเผาที่นานะคะ ตาแล้ว ก็ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ อันนี้คือในห้องครัว เดี๋ยวจะไปช่วยสาวๆเล็บผัก อันนี้คือ กุฏิที่สร้างใหม่นะคะ หัวโอ้ห้องเหรอลักสี มีเน็ตเนาะแล้วเนี่ย โอ้ห้องเหรอลักสี โอ้ห้องสีบอกว่าเฮ้ยโอ้หัวม้าเนี่ยเมื่อเอาลาไอ้ก็ลักสีเนี่ย อ๋อ มามาห้องไอ้หอมแล้วเฮ้ยแล้วเตอไอ้เนี่ยโอ้โหมาตังพ่อเนี่ย ห้องไอ้พองลักสีอูกันออกเอ็กออกเอ็กกันเตียนเตาไพ่แบบป่อนขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วยกันเล็กผักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องครัวก็กำลังทำกับข้าวนะคะ
ใช้อันนั้นน่ะโบราณ เป็นข้าวโพดอ่ะ โคหวานโคใส่แล้วเนาะ อันนี้อ่ะไอ้ใส่อ่ะ เขาใส่ข้าวแมนของเราเนี่ยใช่ไหมอ่ะ
เออมันสายมาสายโถโพ่อะ
มันบ่ยงอ่ะ
ของหวานก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ พี่ fc ทุกคน ตอนนี้ในวัดก็ยังเข้าวัดเอ่อแต่ทำยังไม่เสร็จนะคะ ไม่รู้ภาษาไทยพูดยังไงนะคะ แล้วก็สวดตะเหลียวนั่นเองค่ะ ข้างนอกก็จะทำกับข้าวนะคะ ที่ห้องครัวค่ะ น้องขบุก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ อันนี้ก็เสร็จเอ่อดังเสร็จพิธี กลางใจศีลนะคะศีลว่าร้องและเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาสักข้าวที่เอาไปตั้งในไว้ในวิหารนะคะ ก็จะเอามากับข้าวมา ออกมาไว้ให้ เอ่อพระเนียนเขาที่ห้องครัวนี้นะคะ แล้วก็ ทางเชียงตุงจะเรียกว่าเผยสักข้าวนะคะ ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ นี่คือช่วยกันแกะหอมค่ะ แล้วเข้า
ตอนนี้ก็ช่วยกัน
กับข้าวเราก็สุกแล้วนะคะ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ก็มี เมนูผักคั่วนะคะ แล้วก็แกงจืดค่ะ แล้วก็
จงไว้แทงทางอยู่เนาะ
เอ่อ ยำหมี่นะคะยำวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็
ข้อน้ำมีเป็นจังใส่ซอกแตน
เอ่อ แคบ แคบแคบเอ่อแคบโฮโบนั่นเองนะคะ
อาศัย มี เขาบอกว่ามี
ไม่รู้ว่า เอ่อที่ไทยมีหรือเปล่าอันแคบโฮโบนี่คือมาจากพม่านะคะ นี่ค่ะหน้าตา น่าทานมากนะคะ กับข้าวในวันนี้ค่ะ คนที่มาประจำศีลที่วัดก็จะรับประทานอาหารตอน เอ่อเก้าโมงกว่าสิบโมงนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังทานนะคะ ส่วนแม่ว่านหนุ่มๆเขาก็มานั่งรอ ช่วยกันเก็บนะคะ แล้วก็สาวๆด้วยนะคะ กินเสร็จแล้วเขาก็จะให้พรนะคะ รับพรกันค่ะ ตอนนี้ก็คือคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะนอนฟังธรรมนะคะ เขาเทศน์ธรรมค่ะ ตอนนี้ก็คือเอ่อ เงินเหลือเยอะนะคะ ก็เลยจะทำเอ่อข้าวเส้น ข้าวเส้นทำ ถวายตาลคนเฒ่าคนแก่ที่มาประจำศีลที่วัดแล้วก็เอ่อพระเณรอีกนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาถือศีลห้านะคะ เขากินวันละสองมื้อนะคะ ทำข้าวเส้นลวกแล้วก็ทำแบบข้าวเส้นเอ่อไม่ใช่ข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะคะ จะเป็นข้าวเส้นแบบ เออน้องครูพูดภาษาไทยไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวดูเมนูแล้วกันค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครมาเลยนะคะน้องครู มาถึงแล้วก็เพิ่งมาก่อไฟแล้วก็ มาต้มน้ำรอเขานะคะ ไม่มีใครมาสักคนเลยค่ะสาวๆยังไม่ขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็เรียกทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องขบัวก็ จะมา เออเด็ดผักอันนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> มันมันเป็นดินเยอะนะคะ แล้วก็มี อะไรเยอะแยะเดี๋ยวน้องครูจะเด็ดผักก่อนนะคะเดี๋ยวรอดูเมนูวันนี้นะคะ แต่อร่อยมากๆค่ะข้าวเส้นแบบนี้นะคะ จะเป็นเจหมดนะคะ ตอนเช้าก็คือเป็นเจนะคะ กินเจนะคะ
เป๊กอะ
ตอนนี้ก็เริ่มช่วยกันทำนะคะข้าวเส้นก็กำลังต้มอยู่ค่ะ
บอกที่หาแคบก็เลย
กำตังนี้หยอกตังนี้เขาก็มาตั้มเปิดตามก็ตั้มเสร็จแล้วปักจ้องเลย
ไอ้ฉันไก่อะไรนั่นทักเลย
เออมาใส่เรา
โอ้มันเป็นฮักที่ที่คอย
เออมาใส่มา มาผิกมา ที่อีได้ก็ใส่กัน
มีแต่สอบไปเหอะจะมาหอมเพิ่มมุกเขาก็
เออเนาะเออยังใส่ถึงกันเนี่ย หมูเทข้ามซุ้มใส่ถึงกัน
ให้เหลือบ้างบ้างเลย
เออน้ำปลาพองเขาใส่ในหม้อยังอ่ะ
นั่นเนาะ
อันนี้โลกันเลย
ปลา มันนั่นมีไหนพุ่นงาน
แล้วแต่ทำโลคนเท่าเขาจะกิน
ปลาทางทางผ่าเขาหรอ โอ้ยมาทาง
แต่กันแล้วนะคะ
มันตั้งไอ้นู่น เมื่อจานมา
เอาหนังมาใส่กันนั่น เมียมึงมีคนหลางเอาไว้ในแง่มึงไปไหนกูมันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มปรุงแล้วนะคะ ก็จะตักถั่วเน่าที่ตำใส่พริกเมื่อกี้นะคะ ก็จะเอามา คลุกกับ ข้าวเส้นที่ต้มเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูเจนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ ก็จะเป็น เมนูว่านๆนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
มาไม่ลามซุยก็มันเป๊ะ
ผักก็จะเอาคลุกใส่ในหม้อหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำหอมเจียว ราดอีกนะคะ จะได้หอมๆค่ะ เมนูวันนี้คือเป็นเมนูเจทั้งวันนะคะ ตอนเช้าก็เป็นกับข้าวเจนะคะ ตอนเย็นก็เป็นข้าวเส้น น้ำเงี้ยวแบบเจนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ก็ วันวันนี้นะคะ หนุ่มๆสาวๆก็ได้รวมเงินกันนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวถวาย วันกับข้าววันพระนั่นเองค่ะ ก็จะมีผู้สูงอายุมาปฏิบัติธรรมมาประจำศีลที่วัดนะคะ ถือศีลห้าค่ะ แล้วก็มี พี เอฟ ซี จากประเทศไทยรวมเงินมาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ขอขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ ขอ เอ่อให้ผลบุญส่งไปถึง พี เอฟ ซี ท่านนี้ด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขออนุอนุโมทนาบุญด้วยกันทุกคนนะคะ พี เอฟ ซี รับพรกันค่ะ ทานอาหารตอนเย็นเสร็จแล้วก็คือเข้าวัดเอ่อ ภาวนาต้องหมักนาบนะคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทย พูดยังไงนะคะ คนที่มา ประจำศีลที่วัดก็จะทำแบบนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็มาทุกบ้านเลยนะคะ วันนี้เออบางศีลก็ตอนเย็นก็ไม่มาบ้างมาบ้างนะคะ ก็เออศีลนี้เป็นศีลเจ้านางบัวหลวงนะคะ ก็มีการหยาดน้ำด้วยนะคะ ทำพิธีเสร็จแล้วก็จะเอาเจ้านางบัวหลวงนะคะไปไว้ที่ เอ่อ ทางออกไปที่พระธาตุนะคะ ก็จะไปไว้ตรงนั้นนะคะทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นบัวหลวงค่ะ ก็จะเป็นประเพณีของเชียงตุงทำแบบนี้ทุกๆปีนะคะ นี่คือเจ้านางนะคะ อันนี้คือไม้กำแตนนะคะ ก็ตายแล้วก็คือจะเอาไปที่บ้านไม้กำแตนก็คือ จะเอาไปที่ไว้ต้นพวงนะคะ ต้นไม้ซีรีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้มืดแล้วนะคะน้องคำพูก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้ว อันนี้คือ น้ำส้มปล่อยแล้วก็ทรายทรายนี่คือจะเอาไปเผาที่ในนาค่ะ ตามประเพณีของเชียงตุงก็คือความเชื่อนะคะ เอ่อข้าวจะดีนะคะ ข้าวจะ ไม่เป็นโรคอะค่ะ แล้วก็อันนี้คือเอาไปปักที่นาเหมือนกันนะคะ อันนี้คือตาเหลียวเจ๊เจนนะคะ ก็คือจะเอาเปลี่ยนที่ ประตูบ้าน ตรงนี้นะคะ ซึ่งกันผีนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ก็จะทำแบบนี้ทุกๆปีนะคะ ในเอ่อในกลางใจซินนะคะ ก็เกือบมืดเลยนะคะ กว่าจะเอ่อทำบุญเสร็จนะคะ วันนี้คือเอ่อตานกับข้าวสองรอบเลยนะคะ ก็ <laughs> จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ตอนเย็นนี่คือไม่ทำเยอะนะคะ ตอนเช้าคือทำกับข้าวตอนเย็นคือเป็นข้าวเช่นนะคะ เป็นเมนูของเชียงตุงอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องคโบก็จะขอตัวลา พี่ เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะฝาก พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็จะเปลี่ยนทุกๆปีเลยนะคะ ก็ตาแล้วนี่ก็คือจะสานเอานะคะพ่อน้องคโบสานนะคะ ส่วนเชือกที่ทำก็คือเป็นทำจากไม้คานะคะที่ประเทศไทยมีประเพณีแบบนี้หรือเปล่านะคะ